จำได้ไหมครับสมัยก่อนตอนก่อนสมัยคุณหมอกวีมา ทุกซอกทุกมุมเต็มไปด้วยญาติคนไข้
นอนนอนนอน
เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วคุณหมอกวีมาก็โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะ
ที่จะเคลื่อนย้าย
กว่าจะแก้ปัญหาได้ แล้วก็ค่อยๆหายไปหายไปแล้วก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ตอนนั้นสภาวะนั้นตอนนี้สภาวะนั้นกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับคุณนพพรครับ
เอาทำไมล่ะฮะที่กับเวลาเดิมเลยครับ
โอ้ทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่ตรงไหนว่างไม่ได้ฮะ
ต้องเสียบ
ญาติคนไข้จะไปอยู่หมดเลยนะครับ
โอ้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น
ขนาดใต้เตียงฮะ ใต้เตียงคนไข้ฮะ นี่ ท่านคงไม่ได้โมนะ เพราะท่านก็ไปตรวจเองนะฮะ ใต้เตียงคนไข้ยังมีเลยครับชั้น5ชั้น6มีหมดแล้วปัญหาคืออะไรฮะปัญหาลักทรัพย์ครับ มีทุกผลัดที่พยาบาลคือพยาบาลผลัดเวรเนี่ย เสร็จเลยครับ พวกลักทรัพย์นี่มันจะคอยดูอยู่
ผลัดเปลี่ยนนี่คือยังไงฮะ
คือตอนผลัดเปลี่ยนเวรกันมันจะหาตอนกำลังวุ่นวายกำลังเปลี่ยนเวรกันไงกำลังโอเคงานกันไง
อ๋ออ๋อกำลังส่งมอบงานกัน
เขาจะอาศัยช่วงนั้นนะฮะ
อ
สงสัยจะดูหนังมากมั้งฮะ
ืม
แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะฮะคุณนพพรนะฮะแล้วญาติคนไข้อยู่ปะปนกับคนไข้เป็นพันคนตลอด24ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็นยังไงฮะ10 ปีก่อนเนี่ยจะไม่ให้ญาติคนไข้นะฮะมามีโรงพยาบาลมีโรงแรม10 บาทรองรับนะสมัยก่อนนะฮะแต่ทุกวันนี้โรงพยาบาลให้พักได้เต็มที่ครับ คนพเนจรคนเสพยาบ้า ไปรวมกันอยู่ที่นั่นหมดเลยครับคุณนพพรครับ
โอ้
อยากบอกให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ความหมายคือว่าจะตามหาใครที่
รวมทั้งคุณ
จะไปซื้อยาบ้าไปซื้อที่นี่ได้เลย
รวมถึงคุณสุชัยคุณนพพรเนี่ยแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคนลงพื้นที่ไปดูเลย
อืม
ท่านผู้กำกับพยายามเต็มที่วันหนึ่งจัดสายตรวจ6 นายนะฮะเข้าไปช่วยป้อมปรามลวดหลายช่วงด้วยกันนะครับแต่เป็นการแก้ปลายเหตุนะฮะ
ครับ อืม แน่
อยากให้ประชาชนร่วมกันแก้ปัญหานี้ด้วยครับ
ครับ
งั้นพ่อแม่พี่น้องคิดว่าปัญหานี้จะแก้ยังไงครับ
คือคนไข้ที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลควรจะกันออกมาหรือว่าจะให้นอนต่อไป
คือมันเต็มไปหมดแล้วยังนั่นก็แออัดพอสมควรแล้วนะครับ
จะให้นอนต่อไหม
แล้วเกิดปัญหาอาชญากรรมขึ้นมาอีกเนี่ย
อยากฟังว่าโรงพยาบาลควรจะให้นอนต่อไหม
พอคนเยอะๆก็ไม่รู้ใครเป็นใครใช่ไหมฮะ
อืม ความหมายคือว่าอยากจะ ให้โรงพยาบาลนี้ไม่
คือจะแก้ปัญหานี้อย่างไรไม่ใช่ฮะจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
ให้นอนต่อโอ้ ถ้าเผื่อแก้อย่างไรนี่ยากแล้วครับแบบนี้ครับผม
ก็ คนจะคิดไม่ออกเลยฮะ
ใช่คิดไม่ออกแล้วครับผม
แต่ถ้าควรไม่ควรเขาก็ว่าต้องควรแล้วเนาะ <laughs> แล้วคนไทยเราเนี่ยนะ
เปิดกว้างดูซิว่าจะแก้ปัญหายังไงครับผม
ก็คงไม่มีใครโทรมาใช่ไหม
ปัญหาคนหนาแน่นนะครับจะแก้ยังไงนะครับให้ควรอยู่ต่อไหมหรือว่าให้ไม่ควรอยู่ต่อหรือว่าควรจะมีการลงทะเบียนคนเข้ามานอนหรือว่ามีการจ่ายเงินมัดจำหรือว่าควรจะไล่ออกให้หมดแบบนี้ครับหรือว่าสร้างที่พักให้แก่คนไข้แบบนี้มีทางออกยังไงพูดง่ายๆ
<laughs> พอให้ออกนี่คงจะโดนด่าใช่ไหมคุณนพพรนะลองนึกถึงว่าคนที่จะไปบอกนะท่านโรงพยาบาลแออัดท่านมานอนตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ย
อืม
คิดว่าเขาจะยังไงขอบคุณค่าดิฉันจะไปแต่โดยดีอย่างนี้เหรอฮะ
อืม
แก้ยังไงฮะ045242 694
<chuckles> ครับจำไม่ได้
เบอร์หายไปไหนแล้ว
ครับผม <chuckles>
045242694
มาแล้วมาแล้ว แหมไม่ได้จัดสพอุบลหน่อยสักวันสองวันนี้ลืมเชีย
242694 นะฮะโทรมาครับเราจะร่วมกันแก้ปัญหายังไงท่านผู้กำกับฝากมานะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ดูเสียงท่านผู้กำกับก็ไม่ค่อยสบายนะอาจจะป่วยอยู่ก็ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อาจจะนอนพักอยู่
พ่อแม่พี่น้องโทรมานะฮะ
ฮะ
ช่วยกันแก้ปัญหาว่าตรงนี้จะเป็นยังไงอย่าคิดว่าไม่เกี่ยวกับเรานะครับ
ก็ บ้านเมืองของเรานี่แหละพูดง่ายๆนะ ใช่ไหมล่ะพอเป็นเรื่องนี้แล้วก็ไม่โทรกันมาที่นี้ครับ
เรื่องสังคมนี่ไม่ค่อยสนใจกัน
เรื่องของสังคมเรื่องที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ก็เราก็ไม่แสดงความเห็นที่นี้ครับ
หรืออาจจะช้าหน่อยแล้วจุด
อืม
ไฟช้าหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันออกไปทางอินเทอร์เน็ตไงมันต้องรออีก30วิ
อ๋อครับผม
เห็นไหมพอครบ30วิมาเลย สายแรกสวัสดีครับปิดวิทยุด้วยนะครับสวัสดีครับ
<chuckles>
นะครับติดแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ หนึ่งท่าละเอียดครับ
กลุ่มท่าวังหินอ้าวเชิญครับกลุ่มท่าวังหินจะแก้ปัญหาความแออัดในโรงพยาบาลและปัญหาอาชญากรรมในโรงพยาบาลยังไง
นิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยญาติก็ไม่อยากไปนอนแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ทราบครับผมไม่เคยไปนอนเลยครับ
เพราะว่าผมก็เคยไปนอนอยู่
ครับ
จริงๆแล้วไม่อยากนอนหรอกแต่มันจำเป็นต้องนอนบางครั้งก็ดูแลคนป่วยเพราะว่าหมอบางครั้งเขาก็ดูแลทั่วถึงไงเวลาคนป่วยเข้าห้องน้ำปวดฉี่ปวดท้ายปวดถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับผม
แล้วจะแก้ปัญหายังไงดีครับ
ผมว่าต้องมีการลงทะเบียน นะครับ
ลงทะเบียน
ครับลงทะเบียนญาติที่จะเข้าตอนกลางคืนนะครับผม
โอ้ลงทะเบียนญาติที่จะเฝ้า
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะเฝ้าอยู่ที่เตียงนะ ข้างนอกอะไรนี่ก็นอนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับครับครับแต่มันเป็นจังหวะที่แก้ยากมากเลยถ้าสมมติว่าไม่เข้าญาติก็โวยวายอยู่ครับ
แต่ว่าเฉพาะคนเฝ้า ถ้าคุณท่าวังหินเป็นผอ.เนี่ยจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีอะ
ก็เป็นพอแล้วครับ
ไม่เราสำคัญแล้วพวกเนี่ยพวกมิจฉาชีพต่างๆถือโอกาสไงพอคนเยอะๆก็ถือโอกาสไปขโมยของไปอะไรต่างๆอยู่ที่นั่นแลกเปลี่ยนยาอะไรอยู่ที่นั่น
ปัญหานี้มันแก้ยากถ้าไม่เข้าก็ยาก นะครับ
ครับ
เพราะมันเป็นมานานแล้ว
ก็ปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละฮะแล้วแต่เวรแต่กรรม
ไม่ ก็ต้องแก้ทีละปอไงครับ
ครับ
ปอแรกก็ลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียน
ลงทะเบียน เฉพาะญาติหนึ่งคนเข้าญาติหนึ่งคนประมาณนี้
ครับ
นอกนั้นก็ไม่เข้า
ครับ
ตามจุดแรกนะครับ
ครับ
ปอแรกเลย
จำกัดคนเฝ้าลงทะเบียนคนเฝ้านะครับ
ครับผมครับผมครับครับ
ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เอาสายแรกการแก้ปัญหามา บอกว่าก็ยากเหมือนกันนะ ขนาดให้เป็นผอ.แล้วนะเนี่ยยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือเริ่มต้นจากลงทะเบียนแล้วก็จำกัดคน จำกัดคนจำกัดเวลาอะไรต่างๆนะครับสายที่2สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
สวัสดีครับผม
ครับคุณอะไรครับ
ธนพงศ์ครับ
คุณธนพงศ์ครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ
การแก้ปัญหาเนี่ยนะอันดับแรกเราต้องประชาสัมพันธ์เนี่ยทางโรงพยาบาลประชาสัมพันธ์เลยว่า
อืม
ถ้าคุณมาอยู่ในอาคารนี้นะความไม่อาจจะที่นะมันจะเกิดเชื้อโรคอย่างแพร่เชื้อโรคแล้วคุณจะติดโรคแล้ว รักษาไม่หายอย่างนี้ไปนะ
ครับ
อันดับแรกนะส่วนเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการ เขาเรียกว่า ต้องตามการกระทำความผิดเรื่องลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยทางโรงพยาบาลต้องลงทุนอีก สัก อย่างหนึ่งคือเรื่องติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเอาให้ทั่วเลยแล้วก็สแกนตั้งแต่คนเข้าประตูเลย มีกล้อง
อืม
สแกนดูเลยว่าเอาใครเข้ามามีญาติคนป่วยมั้งอะไรมัน
ครับ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยจะได้ จับตัวคนร้ายได้
อืม
เร็วขึ้น
อืม
โอเคนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณธนพลครับ มีการประชาสัมพันธ์นะครับอย่ามาอยู่เลยในโรงพยาบาลเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเผื่อว่าใคร เกิดได้ยินมาแล้วก็อาจจะกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็พยายามสกรีนสแกนคนเข้าโรงพยาบาลสายที่3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
สีขอนครับผม
คุณสิงขอนเอาคุณสิงขอนแก้ยังไงปัญหานี้อยู่ศรีสะเกษก็แล้วแต่
ครับผมโรงพยาบาลไหนนะครับ
โรงพยาบาลใหญ่นี่แหละโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
พระประชิดบอก
ครับ
ผมก็เคยไปครับ
ครับ
คือการที่เราที่แก้ปัญหาต่างๆต้องคำนึงถึงความ ปลอดภัย และความบ่ทุกข์ทรมานของผู้ป่วย
อืม
และผู้ไปเยี่ยมนะครับ
ครับผม
ความปลอดภัยของทุกคนของทั้งของ ผู้ไปเยี่ยมทั้งของผู้ป่วยทั้งของโรงพยาบาล
ครับ
อันดับแรกต้องคำนึงถึงตัวนี้เพราะการไปเยี่ยมการไปป่วยเนี่ยมัน ซ้ำลงนรกครับ
แมนครับ
ทรมานแห้ง
อืม
เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเหน็ดเหนื่อย
ครับ
หิวโหยอดอยากเหนื่อยครับ
ครับ
ลบหอดบ้านแล้วเหนื่อยอีหลีอ่อน
แมน
ทั้งผู้ป่วยทั้งผู้ไปเบิ่งนะครับ
จะแก้ปัญหายังไงครับคุณสิงห์ขอน
ครับอันแรกต้องจัดระบบ การรักษาความปลอดภัย ระบบระเบียบ
ครับ
ต่างๆการดูแลเช่น นะครับเรื่อง ความแออัดนี่
อืม
ต้องขยายครับ
โอ้
ขยายพื้นที่
ครับ ไม่มีที่ขยายแล้วครับ
ขยายพื้นที่โรงพยาบาล
ครับ
คันบ่มีเนี่ยที่จะแยกออกไปเป็นสาขา
อืม
มาตรฐานเดียวกันนะครับ
ครับผม
โดยที่มาตรฐานเดียวกันแยกออกเป็นสาขาไหม แต่ความแออัด
อ่า ลดความแออัดครับ
ต่อไป ขยาย ไอ้ ให้จัดระบบการของคนป่วยหนักป่วยเบา ป่วยเบาก็อยู่ตึกหนึ่งป่วยหนักก็อยู่ตึกหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็การเข้าเยี่ยม ขอ คือเป็นญาติจะให้มีระบบระเบียบ
อืม
มีการลงทะเบียน
ครับ
เพื่อมีหลักฐานในการ ตามจับตามคนฆ่ากระทำผิดนะครับ
ครับผม
ต่อไปติดกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับ
ให้มีทุก พื้นที่ที่เป็นความเสี่ยง
อืม
คือความเสี่ยงว่าจะมัน เกิดอันตรายเกิดการก่อเหตุเราสามารถเอา ภาพต่างๆมาปะติดปะต่อกันเพื่อหาเบาะแสหาหลักฐานได้
ครับ
ใส่เสื้อสีหยังใส่เสื้อสีหยัง นะครับกล้องแต่ละมุมแต่ละจุดเอามาเชื่อมโยงกันได้นะครับ
ครับ
ต่อไปสิ่งที่มันปิดบัง บดบังทัศนวิสัยในการมอง
อืม
ซึ่งเป็นการอำนวยในการ ก่อเหตุนั้น
ครับผม
อันนี้ออกเช่นผ้าม่าน
โอ้
บังเวลาคนป่วยเสียอันนั้นอันนี้นะครับแต่เรื่องออกแต่ว่าการเวลาผู้ป่วยที่กระทำเรื่องที่เป็นส่วนตัวเช่นการขี่การเงา
อืม
เขาต้องมีอุปกรณ์ในการมาบังให้เขา
ครับ
แต่ต้องให้รื้อออกนะครับ
อืม
เพราะว่า เวลาเขาจะขี่เรือเขาขี่เลือดบังมันนะครับ
อืม
ซึ่งเขาเอาไปก่อการได้
ครับ
ไม่ต้องรื้อออกแต่ต้องมี สิ่งมาบังให้เขาเวลาเขาต้องการ หรือมีความจำเป็นนะครับ
ครับผม
นี่ตัวนี้อยากให้เห็นใจสิ
อืม
ครับสนิทกันครับคิดได้สนิทครับ
ขอบคุณครับโอ้โหคุณสิงห์ขอนนี่ก็
ก็ 6ข้อแล้ว
เยอะเลย
ครับ
นะจัดระบบ
นี่คิดได้ส่ำนี้เด้นี่
นี่ขนาดไม่เป็นผอ.นะเนี่ยประชาชนธรรมดายังคิดได้ซ้ำนี่
ฮะ ครับผม ถ้าเป็นผอ.สิคิดบ่ได้เลย
สายที่4สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วยแก้ไขเวลาคนโทรมา
ครับ
พูดฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
คนโทรมาฟังไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
ครับมัน ครับ
โอ้เสียงอู้อี้นะฮะโอ้ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเหมือนกันเพราะว่าเราใช้ระบบไมค์จ่อไมโครโฟนนะฮะ
โอ้มันฟัง
อาจจะพยายามลดเสียงไมค์แล้วกันครับเชิญครับเชิญครับ
แค่นี้นะครับ
แค่นี้นะครับอ้าวขอบคุณครับเราแก้ปัญหาของเราเองก่อนอย่าเพิ่งไปแก้ปัญหาคนอื่น
อ๋อให้แก้ปัญหาให้แก้ปัญหา คือ อย่าไปแก้ปัญหาโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แก้ปัญหาให้เอาแก้ปัญหาตัวเองให้รอดก่อนว่างั้นผม <laughs> นี่คือเป็นการประท้วงแบบเล็กๆครับผม แค่เจ้าของโฟนอินยังบ่ฟังบ่รู้เรื่องปานนั้นว่าสิไปแก้ปัญหาให้โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ว่าซั่น
โอ้ จบเลย
<laughs> ครับ
ครับ เราจะแก้ปัญหาโทรศัพท์ของเราเสียงไม่อู้อี้อย่างไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระบบโทรศัพท์อีกนะครับแต่คงไม่อู้อี้ทุกสายมั้งก็คือแต่แล้วแต่แต่ละสายนะบางสายก็คงจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ้าว 045242694 นะครับ แก้ปัญหาโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่คนเยอะมากญาติคนไข้นอนกันได้ทุกที่นะครับแล้วก็เกิดทำเป็นปัญหาของอาชญากรรมตามมาเนี่ยท่านคิดว่าจะแก้ยังไงนะครับ 045242694 045242694 ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
จากต่างจังหวัดนะครับ
คุณ
คนต่างจังหวัด
ก็เรื่องโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ใช่ไหม
ครับผมจะแก้ยังไงครับ
โอ้จริงๆแล้วญาติคนป่วยก็ไม่มีใครอยากมานอนที่โรงพยาบาลอยู่แล้วครับ
ครับผม
เพราะว่า ตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็ต้อง ช่วยเหลือคนไข้เพราะว่าตัวพยาบาลเองผู้ช่วยเหลือคนไข้เองก็คงช่วยไม่เต็มที่ครับเพราะว่างานเขาก็หนักอยู่แล้ว
ครับผม
จริงๆแล้วการแก้ปัญหาตรงนี้คิดว่าน่าจะ โซนนิ่งนะครับ
จัดโซนนิ่งนะฮะ
ใช่ครับที่นอนที่ว่าที่นอนที่ เห็นที่โรงพยาบาลนี้นะครับจะมีที่ ญาติที่พักญาติเนี่ยนะฮะก็ให้เขาอยู่ตรงประมาณที่นอนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มีเพิ่มอาจจะเพิ่มกล้องวงจรปิดบ้างเพิ่มเจ้าหน้าที่ เดินตรวจตาบ่อยๆหน่อย
อืม
อาจจะชั่วโมงละครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อป้องปรามการโจรกรรมต่างๆนานาครับอย่างนี้ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับผม
ก็อยากเสนอประมาณนี้ครับ
ฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ จัดโซนนิ่งนะฮะ จัดโซนนิ่ง เป็นเรื่องที่หนักใจเหมือนกันนะ บอกว่าเมื่อก่อนมีโรงแรม10 บาท เป็นไปได้ไหมคุณนพพรจะมีโรงแรมถูกๆแล้วก็ ญาติไปพักนะฮะ หรือใครใจดีเศรษฐีตั้งให้คนพักฟรีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวั
สายต่อไปสวัสดีครับ
สดีครับ
คุณอะไรครับ
จากนาเยียครับ
จากนาเยียครับ
ครับ
แก้ปัญหายังไงดีนาเยีย
ต้องดูสาเหตุของ ญาติที่เข้าไปพักสาเหตุเพราะอะไรจะดูแลคนป่วยใช่ไหมครับ
เข้าไปเฝ้าคนป่วยครับ
ในตอนกลางคืน ครับผมทีนี้เพิ่มพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลเข้าไป ให้ดูแลคนป่วยแทนญาติ อาจจะเตียงหนึ่งใช้ ผู้ช่วยพยาบาลสัก3 เตียง4 เตียงต่อหนึ่งคน
โอ้โห ครับ
แต่ตามงบประมาณเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับ
ก็คือเพิ่มคนเข้าไปครับเพิ่มคนดูแลแทน
คือบางทีเขาก็ไม่ได้ไปเฝ้าไข้นะคุณนาเยีย คนไข้หนึ่งคนญาติพี่น้องมากันทั้งหมู่บ้านเงี้ยมา10 คน20 คน
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องนอนก็หาที่นอนนะก็ไม่ได้อยู่แถวคนไข้หรอก มาเยี่ยมแล้วก็นอนแถวนั้นตอนเช้าก็เยี่ยมอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมหมายถึงว่าเวลาจะขี้จะเยี่ยวใช้คำนี้เลยนะครับ
อืม
เวลาจะขี้จะเยี่ยว จะเรียกญาติคนไข้
อืม
จะเรียกญาติคนไข้ไปดูแล
ครับ
ไปอะไรต่างๆพวกนี้ ต่อไปพวกนี้ไม่ต้องให้ญาติ
เพิ่ม ให้เพิ่มพยาบาลนะฮะครับ
ให้ พยาบาลจัดการเลย
ครับผม
โรงพยาบาลเอกชน
ครับผม
โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ครับผม
ครับเรื่องเดียวนะครับข้อเดียว
เดียวครับข้อเดียวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจากนาเยีย
แค่ที่สาเหตุเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อุตส่าห์โทรมานะครับจากนาเยีย 045242694 นะครับการแก้ไขความแออัดในโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่ ญาติผู้ป่วยนี่นอนกันเต็มนี่นะฮะจะทำยังไงสายที่6สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ครับผม พลังพลครับ
พลังคนแก้ยังไงดีครับ
จริงๆแล้วนี่เรื่อง คนไข้กับพยาบาล กับ ผู้ไปเฝ้าไข้นี่
ครับ
เราต้องแยกให้ออกคนที่ไปเยี่ยมนี่ยังไงเขาต้อง คือห้าม มันเป็นเวลาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เป็นเวลาคนไปเยี่ยมคือคนไปเฝ้าจริงๆคืนหนึ่งมันก็มีคนหนึ่งประมาณ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
ที่เหลือก็หาที่นอนไงครับ
ครับคนที่นอนเฝ้าทีนี้ คนที่เฝ้าก็คือ ส่วนใหญ่ พยาบาลไม่พออยู่แล้ว
ครับ
ดูแลไม่พออยู่แล้วเพราะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือคนไข้อยากได้ คนใกล้ชิดหรือญาติไปดูเพราะว่าตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้หรือบางคนก็อย่างเช่นคนแก่นี่ก็อยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้
อืมครับ
ก็เลยเป็นปัญหาเพราะฉะนั้น ทางโรงพยาบาลก็น่าจะใช้วิธีเดิมก็คือจำกัดเวลา ไม่ให้ ถึงเวลาออกก็ออกถึงเวลาเยี่ยมก็เยี่ยมแล้วก็จำกัดคนเยี่ยมว่าครั้งละเท่าไหร่ ด้วย
อืมครับ
ทีนี้ก็คือปัญหาก็คือคนไข้ช่วยตนเองไม่ได้เวลา เกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยคนที่ดูแลได้ดีที่สุดก็คือญาติ
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าญาติอยู่เยอะ พยาบาลก็ไม่สะดวกคนไข้ก็ คล้ายๆว่ามันแออัด เพราะฉะนั้นก็ไปจำกัดคน หรือว่าหาผู้ช่วยพยาบาลเมื่อสักครู่ที่ท่านบอก
ครับผม
โดยถ้างบประมาณไม่พอนี่ก็คือ ขอความร่วมมือ ค่าจ้างค่าอะไรให้ ญาติผู้ป่วยก็ช่วย
ครับ
แต่ว่าต้องดูแลเหมือนกับว่าต้องเป็นญาติของตัวเองด้วยก็คือ
ครับ
คนเราเวลาทำกิจธุระหรือว่า ช่วยตนเองหรือเวลาไปห้องน้ำหรืออะไรต่างๆเขากิจส่วนตัวนี่มันก็คงไม่พร้อมกันก็คงจะ3 เตียง 4 เตียงต่อคนอย่างนี้นะครับคนหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ลอง
ครับ
คำนวณออกมาแล้วก็ไปจ้างผู้ที่เขาจบซึ่งเยอะมากนะครับตอนนี้ ที่ช่วยผู้ป่วยช่วยผู้สูงอายุที่อะไรที่เขาช่วยเหมือนกับที่ท่านโฆษณาอะไรเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ที่โรงเรียนก็น่าจะให้ส่วนนั้นเข้ามาดูแล คือญาติที่ตัดออกไปเลยไม่
ผู้ช่วยพยาบาล อืม
ให้เฝ้าเลย
ครับ ครับ
สวัสดิการตรงนั้นเพราะว่าแต่ว่างบประมาณถ้าจะให้ทางราชการช่วยก็คงไม่ไหวก็คงให้เป็นญาติพี่น้องแต่ว่า
อืม
คนที่มาช่วยคนที่อาจจะใช้ผู้ช่วยพยาบาลหรือว่าผู้ดูแลอะไรก็แล้วแต่ก็ให้เขามีค่าตอบแทน
ครับผม
ต่อความต่อคือไม่กับพยาบาลแต่ว่าต้องดูแลให้มัน คุ้มมีอะไรฉุกเฉิน ที่มันฉุกเฉินมา ที่เขาอยากได้จากญาติของเขาเนี่ยก็ให้เขาได้ทำอย่างนั้นนะครับเหมือนกับญาติเขาจริงๆด้วย
ครับ
เพราะว่ามีกรณีเมื่อเร็วๆนี้ก็ ผู้ป่วยที่ เขาช่วยตัวเองไม่ได้แล้วญาติไม่ได้เฝ้าตอนเช้ามาก็เละกันทั้งเตียงเพราะว่าอะไรต่างๆทีนี้ก็มีปัญหาพยาบาลกับคนกับญาติก็
อืม
ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองนะครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตพอสมควร
อืมอืมอืม ครับผม
โรงพยาบาลเรานี่แหละนะครับ
ครับ
นี่ก็เพราะว่ามันเป็นสถานที่มันก็คงเป็นอย่างนี้แต่ถ้า ถ้าผมเลือกถ้ามันเป็นไปได้ก็ทางเลือกจริงๆแล้วผมบ้านอยู่วารินถ้าไม่จำเป็นผมไม่เข้าโรงพยาบาลใหญ่
ครับผม
ไปโรงพยาบาลค่ายโรงพยาบาลค่ายรู้สึกว่าการจัดการจะดีเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคนน้อยก็ได้นะครับ
เออ
ก็อยากจะ
ครับครับ
คนน้อยก็ได้แต่ว่า ถ้าจะจริงๆคือห้ามเลยห้ามญาติเข้าเลย
อืมห้ามเลยนะฮะ
เยี่ยมก็เยี่ยมเยี่ยมตามเวลาเลย
เยี่ยมตามเวลาเสร็จก็ต้องกลับบ้านนะครับ
ครับกลับบ้านเลยไม่ต้องให้อยู่ในบริเวณโรงพยาบาลเลยส่วน
ต้องกลับบ้าน ครับ
ที่พักผมก็คือถ้าจะให้เขามาเยี่ยมเขามีที่พักแน่นอน
ครับผม
หาได้อยู่แล้วอยู่ในวัดหรืออาจจะมีถ้าใครคิดว่ามันเป็นผลประโยชน์ก็มีที่พักถูกๆเหมือนกับที่เคยมีก็ได้
ครับ ครับผมครับเอาละครับขอบคุณนะครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับอีก3นาทีอาจจะได้อีกสักสายหนึ่งนะครับ 045242694ครับการแก้ปัญหาโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับสวัสดีครับ
แก้ได้ค่ะแก้ได้ง่ายได้เลย
แก้จังไหนล่ะครับ
เรื่องสิบอกเคยได้เข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
ครับ
ญาติคนป่วยแต่บ่ให้นอนเฝ้าเลยเฮ็ดเหมือนตั้งแต่ก่อนแต่นานๆหลายปีมาแล้ว
ให้เพิ่น
ญาติคนป่วยบ่ให้เฝ้าเลยให้ไปนอนอยู่ บ้านญาติที่มีบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลบ่ให้ญาติคนป่วยอยู่เลยตลอดคืน
ให้ ไปบอกเพิ่นเพิ่นก็สิเครียดได้บัดนี้ครับ
บ่เครียดบ่เครียด ค่ะมันวุ่นวายไปหมดเลยเคยได้เข้าโรงพยาบาลแล้ว
โอ้
ญาติคนป่วยให้ออกไปได้
ครับ
จำกัดเวลาตั้งแต่1 ทุ่มไป
อืม
ไม่ถึง6 โมงก็ว่าไปเริ่มจาก6 โมงก็ตั้งกติกาไว้เลยห้ามไล่ญาติออกเหมือนแต่ก่อนนี่เพื่อนชื่อได้จำได้บ่
ครับ อืมสมัยหมอกวีเปล่าฮะ
อันสมัยนั่นล่ะสมัยนานมาแล้วสมัยก่อนๆนั่นมีแต่หมอเฝ้าตลอดคืนเฝ้าไข้วัดความดอกความดันเพิ่นก็เที่ยวมาวัดคุณหมอนั่น
อืม
เคยเข้าโรงพยาบาลก็เคยนอนโรงพยาบาลนำบ่ให้มีญาติไล่ญาติออกนี้แต่ก่อนนี่จำได้บ่ว่าสั่นแล้วจำได้บ่
ครับ อืมอืมอืมครับผม
บ่ให้ญาติเฝ้าไล่ญาติออกไปเลย
ครับ
ตอนเช้าแม่จะให้ญาติเขาไปเยี่ยมมันเปิดเยี่ยมบอกเลยว่าเวลาเท่าไหร่ก็ว่าไป
โอ้ ครับผมครับ
ไปก็ต้องถ้าญาติคนไข้ให้ไปนอนอยู่บ้านใกล้มีญาติอยู่บ่ใกล้โรงพยาบาลนั่น
ให้ไปหาที่นอนเอาเองนะครับ
นอนเลย
ครับผม
แต่ว่ากลางคืนห้ามให้มีญาติไปเฝ้า
ฮะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
อ้าวครับผมโอเคครับผม ถ้าเป็นโรงพยาบาลกล้าเฮ็ดคือแม่ว่าสิบ่มีปัญหาหรอกครับผมปัญหาคือว่าโรงพยาบาลขี้ขลาดซื่อๆครับผมบ่กล้าเฮ็ดซื่อๆนี่ครับ
อ่ะ สุดใจใจเย็นสุดท้ายสุดท้ายสายสุดท้าย
ฮะ อ้าวเหรอ
สั้นๆครับสวัสดีครับ
<chuckles> ครับ
ครับผม
ครับสั้นๆเลยครับเอาไงครับว่ามาเลยครับ
กฎก็ต้องเป็นกฎ
กฎต้องเป็นกฎครับ
ไม่งั้นก็เป็นเหมือนทุกวันนี้
ครับ
เหมือนการจะทำยังไงกฎที่อยู่แต่เราไม่ทำตามครับ
ฮะ โอ้ก็ไม่ควรให้นอนเลยสถานที่ราชการจะไปนอนไม่ได้นะฮะ
ครับผมมัน คนนอนมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยมั้งฮะเนี่ย
เป็นหน้าที่ของหมอของพยาบาลเขา
ครับ
เราก็แค่มาเยี่ยมธรรมดาเลยครับ
ครับผมอ้าวไม่ให้นอนพักเลยนะฮะก็ต้องให้ออกไปเลยเมื่อถึงเวลาขอบคุณนะครับเวลาหมดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับโดยสรุปครับคุณนพพรครับ
สรุปก็ให้มีการจัดระเบียบนะฮะประเด็นก็คือ1คืออาจจะมีการผ่อนผันมีการจัดระเบียบให้คนเข้าเฝ้านะฮะแล้วมีการลงทะเบียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เพิ่มผู้ช่วยพยาบาลแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกเสียงตอนหลังๆมานี่ก็คือกฎต้องเป็นกฎนะครับคือห้ามญาติ
ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่มีอยู่แล้วนะครับแค่นั้นก็จบเหมือนกันครับผมมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรยากเลย
แล้วอาชญากรอาชญากรรมอะไรก็หายไปทันทีเลย
ใช่ ปัญหาว่าโรงพยาบาลจะกล้าทำไหมเหมือนกับเทศบาลจะกล้าเอาคนที่ยึดฟุตบาทคืนไหมเท่านั้นเองครับถ้าเผื่อขี้ขลาดก็ไม่แก้ปัญหาไม่ได้ถ้าเผื่อยึดความถูกต้องมันก็จบครับผม
ไปดีกว่าไว้ชักร้อนๆละ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> จะมี